สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก่อนอื่นนะต้องแจ้งบอกก่อนนะครับใครที่รับชมช่องผมเนี่ยนะ ยุคสมัยนี้เขาใช้ AI ในการควบคุมทิศทางการนำเสนอข่าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะข่าวนะในคลิปผมเนี่ยบางข่าวมันก็จะอาจจะไม่ได้ป้อนฟีดเยอะหรือว่าเขาใช้วิธีการนะครับไม่ให้การโฆษณา นะเพื่อจะ เขาเรียกบังคับทิศทางของการนำเสนอข่าวไปในทิศทางที่เขาต้องการ ถ้าข่าวเรานะครับมันมีเนื้อหานะไปในทิศทางที่เขาไม่ต้องการเนี่ยเขาก็จะไม่สนับสนุนเรานั่นเองนะ อันนี้บอกกันก่อนเพราะฉะนั้น ในคลิปช่องผมคลิปไหนที่ท่านเห็นไม่มีโฆษณาเนี่ยก็พึง ทราบว่าเป็นไปได้นะว่า AI เนี่ยมันจะ ทำการเขาเรียกว่าตัด นะเพื่อไม่ให้การป้อนฟีดหรือว่าการนำเสนอเนี่ยไปสู่ท่านได้มากท่านก็ดู วิเคราะห์คลิปนั้นเยอะๆนะ วันนี้ข่าวนะครับผมจะพูดถึงหน้าฉากหลังฉากเบื้องหน้าเบื้องหลังการพูดคุยสันติภาพนะครับระหว่างทรัมป์ปูตินและทรัมป์กับบรรดาผู้นำเนโต้แล้วก็เซเลนสกี้นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นการจัดฉากละครขณะหน้างานในสมรภูมิรบเนี่ยก็หนักต่อไป ขณะที่ทรัมป์นะครับก็ตีสองหน้านะครับกลับไปกลับมาเหมือนเดิมนะครับรังแกชาติเล็กไม่กล้ากับชาติใหญ่ สิ่งนี้เป็นที่มาและหลักฐานพิสูจน์ว่าเกาหลีเหนือเดินมาถูกทางแล้วนะครับที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองที่ทำให้สหรัฐเนี่ยไม่กล้ากับเกาหลีเหนือและสะท้อนความเป็นตัวตนของทรัมป์อย่างชัดเจนนะครับของเขาตั้งแต่สมัยแรกมาถึงสมัยที่2นะครับว่าเป็นนักสร้างภาพ มาดูข่าววันนี้กันนะครับว่ามีละครฉากใหม่อะไรบ้างนะ ความน่าตกใจใหม่ของปูตินนะครับสำหรับทรัมป์ ล่วงหน้านะครับก่อนโอกาสความเป็นไปได้ของการประชุมเซเลนสกี้โดยปูตินนะครับไม่ได้ต้องการทรัมป์ณที่การประชุมส่วนตัวร่วมกับเซเลนสกี้ใช่หรือไม่ โดยกล่าวว่านะครับไม่ต้องมา ผมต้องการพบเซเลนสกี้แบบ1ต่อ1และชาติสหภาพยุโรปนี้นะครับพร้อมแล้วที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับการประชุมสุดยอดปูตินกับเซเลนสกี้ โดยชาติในสหภาพยุโรปนั้นนะครับยืนยัน ไม่มีการจับกุมสำหรับปูตินแม้ว่าจะมีหมายจับนะครับของทางศาลอาชญากรรมนะครับระหว่างประเทศก็ตาม ตามรายงานนะครับว่าประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียนะครับต้องการพบประชุมร่วมกับเซเลนสกี้นะครับของยูเครนแบบ1ต่อ1โดยประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐนะครับยืนยันว่าเขาควรจะปรากฏตัวที่นั่นนะครับสำหรับการพูดคุยครั้งประวัติศาสตร์นั้น รายงานโดย Politico นะ ซึ่งภายหลังการประชุมกับปูตินนะครับใน阿拉สกาทรัมป์นะครับได้เป็นเจ้าภาพแก่เซเลนสกี้และบรรดาผู้นำยุโรปในกรุงวอชิงตันและต่อมานะครับทรัมป์ได้เรียกร้องปูตินที่จะเริ่มการจัดเตรียมต่างๆนะครับสำหรับการประชุม3ฝ่ายตามที่ถูกรายงานนะครับโดยทาง Politico นะครับรายงานว่าปูตินได้บอกทรัมป์ว่าคุณไม่ต้องมานะผมต้องการที่จะพบเขาแบบ1ต่อ1ซึ่ง Politico นะครับได้อ้างถึงเจ้าหน้าที่บริหารอาวุโสของทรัมป์ท่านหนึ่งนะครับ ผู้ซึ่งได้เปิดเผยบรรดารายละเอียดภายในนั้น และก่อนหน้านี้นะครับทรัมป์ได้บอกนะกับสำนักข่าว Fox News นะครับว่า เขาทั้งคู่นะครับหมายถึงปูตินและเซเลนสกี้เนี่ยต้องการผมที่นั่นและผมนะก็จะอยู่ที่นั่นนะครับ กรุงเจนีวาพร้อมแล้วที่จะเป็นเจ้าภาพประชุมสงคราม ประชุมนะครับสุดยอดนะของสันติภาพใช่หรือไม่นะครับ โดยเจนีวานะครับกำลังได้รับแรงสนับสนุนนะเป็นสถานที่นะที่มีความเป็นไปได้นะสำหรับการประชุมครั้งแรกของปูตินกับเซเลนสกี้นะครับนับตั้งแต่ปี 2019 ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสวิสนะครับยืนยันนะความคุ้มกันสำหรับปูตินเพียงแค่ถ้าหากเขามาที่กรุงเจนีวาสำหรับการพูดคุยสันติภาพเท่านั้น โดย อิกนาริโอนะครับคาซิสนะครับได้กล่าวว่า กฎเกณฑ์ต่างๆสำหรับความคุ้มกันนะใช้สำหรับการประชุมสันติภาพไม่ใช่การเยือนส่วนบุคคลนะซึ่งประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศสนะครับเรียกมันว่าการประชุมแห่งศตวรรษ แล้วก็ผลักดันกรุงเจนีวานะครับให้เป็นมหานครเจ้าภาพ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิตาลีนะครับทาจานินะก็สนับสนุนเจนีวานะครับที่จะแสดงถึงความแข็งแกร่งทางการเมืองของยุโรปนะครับ มันต้องมาดูกันนะครับว่าหลังการประชุมปูตินทรัมป์และการประชุมทรัมป์กับเซเลนสกี้และก็บรรดาผู้นำของสหภาพยุโรปเนี่ยจะเกิดการประชุมระหว่างปูตินกับเซเลนสกี้หรือไม่และเมื่อไหร่นะครับ โดยมีทรัมป์เข้าร่วมการประชุมด้วยหรือไม่ แม้จะมีข่าวหลุดออกมานะครับว่าปูตินเนี่ยไม่ได้ต้องการทรัมป์มาร่วมด้วยนะครับเขาแค่ต้องการพูดคุยกับเซเลนสกี้แบบตัวต่อตัวเท่านั้นก็ตามนะครับ ข่าวหลุดแบบนี้จาก Politico เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมันมีฉากหน้าฉากหลังนะครับของการละครที่ไม่ตรงกันหรือไม่ขณะที่นะพอหันไปมองนะครับในสมรภูมิรบจริงในยูเครนเนี่ยหนักหน่วงรุนแรงนะครับ และการขู่คว่ำบาตรจีนและรัสเซียก็ไม่เห็นอะไร นะเกิดขึ้นเลยนะครับเปลี่ยนหน้ามือหลังมือนะครับนอกจาก หวยเนี่ยไปออกอินเดียที่น่าสงสารนะเป็นการละครโดยที่โดนภาษีไปถึง 50% นะครับ นี่แหละครับนักสร้างภาพนะดูของจริงต่อไปนะครับพร้อมๆไปกับนะการละครในฉากต่อไปนะครับ อันสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นนะมันอาจจะไม่ง่ายนะอย่างที่ ภาพข่าว นะละครฉากหน้านะครับ เบื้องหลังเนี่ยผมเชื่อว่ามันยังมีอะไรที่สลับซับซ้อน ซึ่งเราต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ